หน่อยครับ
เรียนท่านประธานและคณะกรรมการครับผมสมศักดิ์ ศักดิ์บูรณพงษานะครับผู้ถือหุ้นขอทำความสูงด้วยตัวเองนะครับ ตามที่ท่านได้รายงานถึงผลประกอบการนะฮะ ขึ้นมานี่ผมก็ มีอยากจะให้ท่านขยายความนิดนึงนะฮะว่า ดูจากยอด ขายนะฮะรายได้แล้วก็ดูจากต้นทุนนะฮะยอดขายเนี่ยท่าน ลดลงนะฮะจากปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 17% นะฮะ แล้วก็ต้นทุนนั้นก็ลดลงประมาณ 17% ซึ่งมันก็เหมือนดูเหมือนไม่สอดคล้องกันไปด้วยนะฮะแต่มาดูผลกำไรนะฮะกำไรของท่านนี่ลดลงถึงตั้ง เหลือ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง มันไม่เห็นจะสอดคล้องกันเลยนะฮะก็อยากจะให้ท่านขยายความหรือเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงว่ามัน เป็นยังไงมายังไงกันฮะมันถึงไม่สอดคล้องกัน
ครับ
อันดับแรกนะครับ
ครับขอบคุณมากครับส่วนหนึ่งนะครับต้องเรียนให้ว่าต้นทุนในเรื่องของ Fixed Cost เราเพิ่มขึ้นนะครับจากการปรับอัตราค่าแรงต่างๆนะครับ ที่เราปรับจากปีก่อนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นราคาขายนะครับที่บอกว่าโอเคมันลดลงไปนะครับก็ทำให้กำไรที่เกิดจาก percentage ที่เกิดจากกำไรเนี่ยนะฮะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่ราคาขายยังขายลดลงมาอีกนะแต่ส่วนหนึ่งของ ต้นทุนของการผลิตเนี่ยนะครับก็ ลดลงแต่มันไม่ได้ลดลงอย่างที่เป็นที่ทั้งหมดทุกตัวครับผม มันยังมี fixed cost บางตัวซึ่ง ยังเพิ่มขึ้นอยู่ นะครับจากปีก่อน ทำให้อัตราการทำกำไรของเรา ลดลงนะฮะ พอเข้าใจไหมครับ
ครับก็คงจะพอเข้าใจนะไอ้อีกอันหนึ่งก็คือที่ท่านเมื่อปีที่แล้วนะผมก็มาประชุมนะผมก็เคยถามท่านว่า เป้าหมาย ของปีที่ผ่านมานี่นะว่าท่านจะทำรายได้ประมาณเท่าไหร่ท่านเคยตอบผมนะว่าประมาณ 1,000 ล้าน
ใช่ครับ
นะประมาณ 1,000 ล้าน
ครับ
ครับแล้วถ้าอีก5 ปีข้างหน้านี้จะเป็น 1,500 ล้าน
ใช่ครับ
แต่ว่าดูจากผลประกอบการจริงที่เกิดขึ้นอีกเมื่อปีที่แล้วนี่เหลือประมาณ800 กว่าล้านเองซึ่งมันห่างจากเป้าหมายไปนี่ตั้งเกือบ 20% นะฮะและเมื่อเทียบกับถอยหลังไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่จะเห็นว่า เราเริ่มจะดูเหมือนมันจะถอยหลังลงนะฮะผมในฐานะที่เราเป็น ผู้ถือหุ้นนะฮะก็ มีความกังวลเหมือนกันนะว่าแล้วในปีนี้หรือปีถัดๆไปตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับต้องเรียนงี้ครับว่าเป้าหมายเราตั้ง 1,000 ล้านตามที่ท่านบอกนะถูกต้องนะครับทีนี้โอเค ผมให้ท่านกลับมาดูว่าที่เรียนเมื่อกี้ว่ายอดการผลิตนะครับเมื่อเทียบกับ KVA นะครับแล้วก็จำนวนการผลิตมาของปีนี้นะครับเราผลิตได้เท่ากับปีที่แล้ว นะครับแต่เนื่องจากราคานะครับที่ราคาขายเนื่องจากวัตถุดิบมันลงมาราคาขายเราก็ปรับลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเกือบ 20% เหมือนกัน10 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ตัวแกปตัวนี้ทำให้เรา ไม่สามารถถ้าสมมุติเป็นราคาเดิมนะครับก็สามารถที่จะอาจจะถึง 1,000 ล้านแต่บังเอิญโชคที่มีปัญหาอีกนะครับเราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจพอสมควรในช่วงปลายปีใน Q4 นะครับทำให้เราไม่สามารถส่งมอบสินค้านะครับสินค้าต่างๆที่ผลิตอยู่ ในโรงงานออกไม่สามารถส่งมอบได้และการรับรู้รายได้ก็ไม่สามารถจะรับรู้รายได้ในเชิงบัญชี ก็ทำให้ยอดที่เราประมาณการว่า 1,000 ล้านเนี่ยก็ลดลงไปไม่เป็นไปตามเป้าหมายซึ่งในปีนี้เราก็ยังตั้งเป้าไว้อยู่ว่าโอเคเราจะต้องเพิ่มอัตราของการทำรายได้ให้ได้ถึง 1,100 ล้านคือเป้าหมาย ส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นที่ ผลักภาระมาจากของปีที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าปัจจุบันนะครับเราทำไมเราถึงตั้ง 1,100 ล้านเพราะเราเห็นภาพว่าโอเคจากสิ่งที่เรามีอยู่ในมือนะครับ backlog ก็ดีนะครับแล้วก็สินค้าที่เราอยู่ในสต็อกที่เราจะต้องส่งมอบใน Q1 Q2 Q3 ในปีนี้ซึ่ง สถานะ ในเรื่องของการเมืองเกิดปัญหาทำให้เราต้องเลื่อนส่งออกไป บางครั้งอาจจะ บางโครงการถึง6 เดือน นะครับอันนี้คือประเด็นเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ ตั้งเป้าหมายว่าในปีนี้ 1,100 ล้านเนี่ยมาจากส่วนไหนบ้าง นะครับซึ่งอัตราเติบโตเนี่ยผมบอกว่ามีความเป็นไปได้ นะครับถ้าหากราคาสินค้านะครับเราสามารถที่จะทำราคาสินค้าได้ดีขึ้นแล้วเราก็สามารถที่จะหาตลาดใหม่เพิ่มขึ้นมาเองได้ครับ
ครับผมมีอีกคำถามหนึ่งนะครับจาก หนังสือรายงานประจำปีนะฮะตรงหน้า 92 นะฮะตรงที่ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยนะฮะ เพิ่มขึ้น ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยเพิ่มขึ้น ก็ จริงมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเราเก็บหนี้ได้ช้าลงถูกไหมฮะจาก 70 กว่าวันก็ไปเป็น 90 กว่าวันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ สินค้าคงคลังนะฮะระยะเวลาขายสินค้านะฮะนั่นก็เพิ่มขึ้นด้วยนั่นอาจจะหมายความว่าเราผลิตสินค้าเราเร็วเกินไปหรือว่าเราผลิตแล้วเราเก็บไว้ในสต็อกหรือเปล่าครับมันถึงทำให้เรา ยังขายออกไม่ได้ก็เลยทำให้ระยะเวลาตรงนี้นี่มันยาวไป
คือต้องเรียนงี้ครับว่าเราผลิตสินค้า ตามออเดอร์นะครับตามใบสั่งซื้อนะครับเหตุผลที่ผมเรียนว่าเราไม่สามารถส่งมอบได้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสินค้าคงคลังหรือว่าสต็อกของเราเนี่ยเรามีค่อนข้างจะเยอะ คือทำเสร็จหมดเรียบร้อยไม่สามารถส่งได้เกิดวิกฤตการณ์เช่นว่าโอเคอพาร์ตเมนต์สมมุตินะครับที่เกิดขึ้นมาที่เห็นตัวอย่างชัดๆอพาร์ตเมนต์แถวที่สุขุมวิทก็ดีแถว สนามกีฬาแถวอะไรพวกนี้นะครับมันเกิด การ ปิดถนน ไม่สามารถที่จะส่งของได้โครงการต่างๆก็ล่าช้าไปทำให้การส่งมอบไม่ได้ แม้กระทั่งต่างประเทศก็เหมือนกันครับผมโครงการทุกโครงการเนี่ยเลื่อนไปพอสมควรนะฮะทำให้เรามีสินค้าอยู่ในสต็อกค้างไว้ไม่สามารถรับรู้รายได้ได้ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับคือตัวที่ทำให้สินค้าคงคลังเราเติบโตขึ้นมาผมถึงกลับไปมองว่าถ้าหากเรามองกำลังการผลิตแล้วเนี่ยนะครับกำลังการผลิตเราสามารถทำได้ไม่ต่ำกว่าปีที่แล้วเลย ครับระยะเวลาเก็บหนี้มากขึ้นส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนช่วงที่เราอยู่ระหว่างการเก็บหนี้ครับที่หนี้ของงานราชการ ครับ แล้วก็โอเคโครงการที่ ล่าช้าลงไปเนี่ยครับ มันมีผลกระทบมาหมดเลยฮะ ครับเรียนเชิญครับ
ขอเรียนถามท่านนะคะดิฉันสุภารัตน์วุฒิโลพิกุลนะคะมาเองนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนั่งนะคะ
ครับ
คือท่านบอกว่าขออนุญาตเกี่ยวเนื่องกับที่ท่านพูดท่านเรียนมาเมื่อกี้นะคะราคาทองแดงลง
ครับ
ทำให้เราต้องขายถูกลง ฉะนั้นถ้าราคา raw material ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทองแดง ถ้ามันขึ้น ถูกไหมคะ
ครับ
เราสามารถผลักภาระขึ้นได้ด้วยได้ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ข้อหนึ่งแล้วข้อสองคือบริษัทเราเนี่ยชอบภาวะ ที่ โอเคเราไม่สามารถจะให้ราคามันนิ่งได้เพราะมันเป็น cycle
ครับ
ปัญหาระหว่างราคา raw material ขึ้นกับลงอะไรเป็นอุปสรรคของบริษัทเรามากกว่ากันคะ แล้วก็ระหว่างปัญหาของ raw material อะไรที่มีผลต่อการกำไรกับปัญหาเศรษฐกิจ ของต่างประเทศหรือของประเทศไทยอันไหนจะมีเอฟเฟกต์ต่อการกำไรของบริษัทเรามากกว่ากันคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับต้องเรียนงี้นะครับ หม้อแปลงเนี่ย วัตถุดิบ3ตัวที่สำคัญที่สุดคือ1ทองแดง ครับอันที่2คือเหล็ก นะครับอันที่3คือน้ำมัน นะครับที่เป็นปัจจัยหลักเพราะฉะนั้นทั้ง3ตัวเนี่ยก็คือคล้ายๆเป็นสินค้าที่เป็น commodity สินค้าที่เพราะฉะนั้นการยืนราคาของเราเวลาเสนอราคาเรายืนราคาแค่30วัน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะอิงกับตลาดนะครับเรามีการมอนิเตอร์มีการตรวจสอบมีการตรวจเช็คในเรื่องของสินค้านะครับในเรื่องของวัตถุดิบตลอดเวลา ถ้าเราปรับราคาถ้าสินค้าราคาขึ้นเราต้องปรับขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะกระทบเราจะมีการคิดต้นทุนแบบ cost plus นั่นคือต้นทุนเท่าไหร่ก็บวกไปแค่นั้น นั้นจะเห็นว่าโอเคถ้าราคาลงก็ลงแต่สัดส่วนของกำไรเรายังอยู่ เหมือนเดิมแต่เนื่องจากภาวะที่ผ่านมาที่เรียนนะครับว่าโอเคมันมีปัญหาในเรื่องของการแข่งขันที่เข้ามารุนแรงที่เข้ามาแทรกทำให้กำไรเราน้อยลงไปหน่อยบางทีนะครับบางโครงการ นะครับ ครับ อย่างที่เรียนอีกอันหนึ่งว่าโอเคพอวัตถุดิบขึ้นเราก็ต้องพยายามปรับนะครับปรับราคาทันทีเพราะฉะนั้นเราจะอิงเรื่องของสต็อกที่เรามีอยู่ในสต็อกที่เรามีอยู่มีพอที่จะเสนอราคา quote ราคาได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการเสนอราคาทุกครั้งเราจะต้องสอบถามในโรงงานก่อนว่าโอเควัตถุดิบตัวนี้ ราคาต้นทุนควรเท่าไหร่ แล้วก็การมอนิเตอร์นะครับเราก็พยายามลดความเสี่ยงต่างๆลงนะครับไม่ว่าในขาในการซื้อเข้ามานะครับหรือการ fix ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นผลที่กระทบต่อเรื่องของการเงินเหมือนกันและเรื่องต้นทุนนะครับส่วนเรื่องของการเมืองเนี่ยครับกระทบแน่นอนอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นผลอะไรหลายๆอย่างสิ่งที่เราจะกระทำได้ในปัจจุบันก็คือหาทางที่จะ หาตลาดใหม่ นะครับซึ่งของเราก็พยายามจะไปตลาดใหม่ที่เราค่อนข้างจะเริ่มมีอนาคตขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าโอเคในปัจจุบันเนี่ยเราหาตลาดใหม่แล้วก็ค่อนข้างจะไปได้ดีครับ ครับ มีท่าน ไหนครับเชิญครับ
ฮัลโหลครับผมชื่ออัครเดชนะครับเป็น ผู้ถือหุ้นมาเองครับ คือมีคำถามสองคำถามครับก็คือเห็นขออนุญาตอ่านนะครับ ตัว Net Profit Margin เนี่ยบริษัทลดลงจาก 12 เหลือ 9% ใช่ไหมครับคือผมเข้าใจว่าส่วนเนี้ยอาจจะเกิดจาก Fixed Cost ส่วนหนึ่งอะครับ แล้วทางบริษัทเนี่ยมีเป้าที่จะคุมตัว Net Profit Margin เนี่ยให้อยู่ในช่วงเท่าไหร่ดีครับ
ครับเราพยายามจะ control margin อยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับไม่ต่ำกว่า 20% ครับ ครับ
อันนั้นคือ Gross
ครับ cost ครับแต่
Margin ใช่ไหมครับ
net เนี่ยเรา control อยู่ให้อยู่ที่เรามีเป้าหมายอยู่ประมาณให้ได้อยู่ประมาณ 10% นะ
แล้วสอบถามเรื่องโครงการในอนาคตที่ลงทุนอย่างพวกโรงงานที่ลาวอะไรเงี้ยครับจะรับรู้รายได้ชัดเจน มีแผนการประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับจริงๆเราขายไปแล้วนะครับโดยที่เรายังไม่มีโรงงานที่นั่นนะครับแล้วก็โอเคเราส่งของทุกอย่างเนี่ยจากเมืองไทยไป นะครับตอนระหว่างนี้นะครับต้องเรียนว่าโครงการที่เราอยู่ระหว่างขั้นตอนของดำเนินการเรื่องของกฎหมาย ครับเพราะฉะนั้นเราลดความเสี่ยงหมดทุกอย่างครับเราต้องทำให้มันถูกต้องเพราะเป็นประเทศที่ยังล้าหลังกับทางเรานะเพราะฉะนั้นความแน่นอนเนี่ย เราต้องลดความเสี่ยงทั้งหมดนะคือต้องอยู่